เอาละสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel CoNela ครับแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นั่นเองนะครับ เจ้ แม่ ก็พี่เนี่ยเห็นน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะนะครับบอกให้พี่ลองเล่นเกม Forza Horizon ให้ดูหน่อยนะเพราะว่ามีน้องหลายคนอยากดูมาก คลิปนี้ก็จัดไปครับพี่ก็เลยลองแบบว่าไปหาโหลดมาเล่นดูนะครับ <laughs> คือต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าพี่ไม่ได้ซื้อเวอร์ชันแท้นะฮะเพราะว่าพี่เนี่ยไม่ค่อยแบบมีตังค์ไม่ค่อยมีงบสักเท่าไหร่นะ คือปกติพี่เป็นคนที่แบบว่าเล่นเกมได้ไม่ยืนยาวครับเข้าใจไหมคือบางทีเล่นๆไปก็เบื่อแล้วก็ลบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่าลองโหลดเวอร์ชันเถื่อนมาเล่นดูก่อนแล้วกันถ้าพี่ทำไปเรื่อยๆแล้วมีคนดูเนี่ยพี่อาจจะไปซื้อเวอร์ชันแท้มาเล่นอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้เราจะเล่นเวอร์ชันเถื่อนไปก่อนแล้วกันต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริงนะครับนะซึ่ง วันนี้ครับเราก็อยู่กับรถ Subaru Impreza นั่นเองครับนะ ก็วันนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเอารถคันนี้เนี่ยไปแข่งนะครับไปแข่งในแบบว่าภารกิจที่แบบภารกิจเริ่มต้นที่เพิ่งแบบว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นเกมนี้คือมันจะมีภารกิจที่เขาแบบให้เราไปทำไปแข่งอะไรแบบนี้เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปแข่งครับ คือต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยคือพี่เพิ่งจะเริ่มเล่นเริ่มต้นเล่นแบบเล่นเมื่อกี้เลยนะคือเริ่มเล่นได้เมื่อกี้แล้วพี่ก็มาอัดเลยครับพี่ก็นั่งเล่นอยู่สักพักนึงแหละนะ ก็ไหนๆก็ไหนละอย่าลืมกระทืบไลค์พี่คนละ1ไลค์ด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับคือเดี๋ยวขอพูดอีกสักหน่อยนะครับคือพี่เนี่ยจะเล่นแบบว่าฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บไต่เต้าไต่เต้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับนะเราจะได้แบบว่าเข้าใจเข้ารายละเอียด เข้าใจอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะแล้ววันนี้พี่จะพารถคันนี้ไปแข่งในอีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนนะไปโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าพูดมาเยอะละโอเคไป แม่ กะว่าจะรีวิวให้ดูหน่อยไม่ต้องรีวิวดอกมั้งนะ ก็รถก็เท่อยู่ เดี๋ยวเราเนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบว่าภารกิจต่างๆที่เขาให้เราไปทำในแผนที่นั้นเนี่ยพี่ก็ได้วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็ เล่นไปตามในเรื่องที่เขาให้มาคืออยากจะบอกว่ามันยังไม่ปลดล็อกเมนูต่างๆอะไรในเกมเลยครับเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องเล่นแบบ อีเวนท์ที่เขาให้มาแบบเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม งั้นพี่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆตอนนี้ เขาให้ภารกิจให้เราไปแข่งรถแบบว่ามันมีภารกิจหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งแบบแรลลี่หรือว่าการแข่งแบบ street race ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคือการแข่งอะไรครับอันนี้คือมันเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อกี้เลยโอเคเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเอาไปแข่งในรายการนี้แล้วกันครับ <coughs> ไปครับทุกคน ถ้าเสียงรถเบาไปดังไปขออภัยด้วยครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พี่มาเล่นเกม PC แบบเต็มรูปแบบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ ตอนแรกพี่ก็นั่งทำอยู่ตั้งนานนะคือโปรแกรมที่อัดน่ะมันกระตุกครับตอนแรกพี่แบบโอ้โหกุมกระหมับเลยชิบหายแล้วแล้วกูจะอัดได้ไหมวะอุตส่าห์นั่งโหลดมาเพื่อจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูตอนแรกอ่ะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงมาทางไหนกันแน่อ้าวนักเลงนักเลงอยู่ดีๆก็มาชนเฮ้ยมันไม่ได้นะ แต่รถผมไม่สวย คือตอนแรกอ่ะ พี่นั่งอัดโปรแกรมแล้วโปรแกรมมันกระตุกมากแล้วพี่ setting อยู่ตั้งนานโอ้กว่าจะได้ สุดท้าย ก็ <laughs> เฮ้ย หาเรื่องกันนี่หว่าโธ่ มาจัดไปเลยเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นอีเวนต์บ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เคยเล่นนะอันนี้ก็มาเล่นสดๆให้ทุกคนดูเลยครับ อันนี้ก็เป็นการแข่งรายการอะไร Tran House Game อะไรสักอย่างหนึ่ง จัดไปเลยครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถ Subaru Impreza ครับ แม่ออกตัวมาได้อันดับสุดท้ายกันเลยทีเดียว โอ้ถ้าภาพกระตุกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะเพราะว่าโปรแกรมพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเกมเนี้ยพี่ปรับภาพแบบ High เลยนะ ไม่ได้ปรับกลางๆนะปรับ High เลยนะเนี่ย <laughs> เอาจริงๆปรับ Ultra มันก็เล่นได้แต่ไม่รู้ว่าทำไม โปรแกรมมันกระตุก คือเกมที่พี่เล่นอยู่เนี่ยมันไม่กระตุกครับมันดูท่านผู้ชมดู frame rate ด้านขวาบนดีเห็นไหม60 เฟรมเลยนะคือเล่นได้สบายเลยแต่โปรแกรมเวลาที่บันทึก ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบกระตุกครับ มันน่าจะยังไม่ลงตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเลยละมั้ง โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้แซงขึ้นมาระดับที่3แล้ว โอ้โหเราจะ ต้องไม่ลืมเข้าเขาเรียกว่าเข้าอะไรวะ เนี่ยเข้าไอ้จุดสีเขียวเนี่ย ตอนแรกก็จำได้ทีนี้ลืมเฉย ไอ้ไงดิฟเข้าโค้งโอ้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 ยเกือบไปแล้ว โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่2อันดับที่2ครับอันดับที่1เฮ้ยรถจะแรงไปไหนครับอุ้ยจังหวะนี้ก็โดด เอาโค้งเบรกสักนิดหนึ่งโดยแหก บอกเลยว่าพี่เนี่ยถึงแม้จะเล่นใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่ครับบอกเลยว่าประสบการณ์ในการแข่งรถของพี่เนี่ยมาระดับ professional เลยก็ว่าได้ โอ้โหโค้งตรงนี้มีเสียวนิดนึงโอ้โหมีกระโดด ผมกลัวมันจะหลุดโค้งเอาดิ จังหวะนี้ drift ให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยแหม่เราจะต้องไม่พลาดที่จะ drift ครับ เรามันสาย drift ที่แท้ true เดี๋ยวอนาคตต่อไปเดี๋ยวพี่จะ ลองหารถที่มัน drift ดีๆเอามา drift ให้ท่านผู้ชมดูนะเผื่อมีคนที่อยากดู Forza drift อะไรอย่างนี้ไง อันนี้แข่งกี่รอบวะ3รอบ โอเค3รอบก็ easy easy ครับตอนนี้ก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่1แล้วครับ โอ้โหอันดับที่2นี่ตามเราไม่ทันเลยค่อนข้างจะห่างพอสมควรเพราะว่าฝีมือในการขับรถของพี่นี่มันค่อนข้างจะเซียนมากๆเลย เราก็ต้องอย่าลืมเข้าตรงนี้ด้วย เราจะไปทางลัดไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้เหมือนกัน เบรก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 โอ้โหเขาคงแบบเอ้ยหลุดหลุด ถอยด่วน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 โอ้หลุดครับหลุดยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ให้เขาแซงไม่ให้เขาแซงเขาเรียกว่า step การบังโอ้โหเป็นไงยังไปต่อได้ถึงแม้จะหลุดโค้งโอ้โหบอกเลยว่ารถพี่เนี่ยมันแรงจริงๆออกตัวคือรอบต้นนี่จัดมากรถคันนี้ฮะ Subaru Impreza รถคันนี้รอบต้นนี่จัดเลยคือเหยียบปืดเหยียบปืดเลยเหยียบมาเหยียบมาเลย ตัวนี้เบาสักนิดนึง <coughs> ขออภัยด้วยครับ พอดีเจ็บคอฮะ ไม่จริงๆก็ไม่อยากพูดเยอะหรอกเพราะว่าเจ็บคอฮะดูเอาแล้วกันนะฝีมือการขับรถของพี่มันค่อนข้างจะแบบว่าค่อนข้างจะเซียนแล้วนะ บอกเลยถ้าให้พี่ไป drift เนี่ยบอกเลยว่า drift เป็นแน่นอน ดูโค้งนี้ drift ให้ท่านผู้ชมดูเลยเป็นไงอาจจะเลยโค้งสักนิดนึงเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะขรุขระสักนิดนึง รอบสุดท้ายครับ ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าเราจะได้อันดับที่หนึ่ง เฮ้ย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 อย่านะ เอ้ย โอ้ย เหยียบเลยเหยียบเลยมาแล้วมาแล้ว สเต็ปบังสเต็ปบังสเต็ปบัง โอ้ เกือบพลาดพลาดโค้งสุดท้ายโอ้ยป้าเอ้ย โอเคครับเราก็ผ่านมาได้แบบชิวเฉียดเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งครับกับรถ Subaru Impreza ได้ตังค์มา 14,000 นะตอนนี้ตังค์พี่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะก็มีประมาณ 30,000 40,000 แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับรอมันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างแล้วเราค่อยไป หารถใหม่ซื้อมาเล่นกันแต่ตอนนี้ก็ต้องเล่น Subaru Impreza ไปก่อน จริงๆพี่มีรถ2คันนะอีกคันหนึ่งเป็น Ford Focus โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรา หารายการแข่งรายการต่อไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปแข่งที่ Horizon Festival Circuit ไปทุกคน ทุกคนอยากให้พี่ตัดจังหวะที่พี่แบบขี่ไป หรือว่าทุกคนอยากดูแบบไปเรื่อยๆอันนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะแต่ตอนนี้พี่จะขอ ตัดช่วงนี้ออกแล้วกันเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเราไปดูตอนที่เราแข่งกันเลยดีกว่าดีไหม หรือว่าจะดูไปเลยอันนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรตัดก่อนดีกว่า เอาพี่ว่าไม่ต้องตัดหรอกมั้งมันรู้สึกว่ามันจะใกล้ๆนิดเดียวเอง <laughs> โอ้ก็นึกว่ามันจะไกลเนี่ยแค่นี้เองปะโถ โอเคถึงแล้ว มากด enter เพื่อเข้าไปในอีเวนต์เลย <coughs> คือช่วงนี้เราก็ต้องเล่นแบบฟาร์มเงินไปเรื่อยๆก่อนครับเพราะว่าอีเวนต์มันมีไม่เยอะสักเท่าไหร่ เราก็ต้องมาเล่น โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นการแข่งแบบแนว street racing ใช่ไหมอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรครับ กดเย็ดๆไปก่อนเลยแล้วกันอ่ะไปเลย โอ้โหตอนกลางคืนด้วย ชิบหายแล้วภาพจะกระตุกไหมวะ โอเคมาท่านผู้ชมต่อมาเป็นการแข่งแบบแนว street racing 4 รอบ อ๋อ โค้งแรกก็ไม่น่าจะรอดละ เอ้ยยังได้อยู่ อันนี้คือพี่แค่ต่อให้เฉยๆนะดูพี่เนี่ยมันแบบว่าเซียนแซงทางโค้ง คือโค้งไหนเนี่ยพี่จะแบบจะเหยียบแบบไม่มีเบรกเลย <laughs> โอเคครับ เบรกสักนิดนึงไม่เบรกไม่ได้ครับตัวแหก แหมเข้าโค้งแบบ drift โอ้ยากยากพอสมควรยากพอสมควร เฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ยโอ้โห ดีนะรถเราไม่พังเพราะว่าพี่ปิด ที่มันทำให้รถเราพังออกครับ คือพี่อยากให้รถมันสวยอยู่ตลอดเวลา ไอ้ความสมจริงไม่ต้องเอามันแหละครับเอารถสวยไว้ก่อน โอ้โหตามไม่ทันเลยแรงๆทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยทำไมมันแรง อะไรขนาดนั้นวะน่ะ มาละมาละเริ่มตีตื้นขึ้นมาละ โอ้โหรอบต้นจัดทุกคันเลยรอบต้นจัดทุกคันเลย นี่ไงแซงทางโค้งไปหนึ่งทีปาดหน้าไปหนึ่งสเต็ป พยายามประคองไว้ประคองไว้ ยังได้อยู่ครับ ถ้ามันเป็นโค้งที่เป็นสีแดงก็เบรกสักนิดนึง โอ้โหสองรอบแล้วตอนนี้เรายังอยู่อันดับที่4อยู่เลย นี่ไงปาดหน้าไปหนึ่งที นี่ไงไอ้คันนี้อีกแล้วไอ้คันนี้อีกแล้วไอ้คันที่เรา ชนะรอบเมื่อกี้ ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับที่1แล้ว เหลืออีกแค่รอบเดียวครับ โอ้พลาดพลาดโอ้แต่ยังได้อยู่ดีนะที่รถเรายังไม่เสียหลัก โอเคอันนี้เบรกนิดนึงเราแหก เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นงานแล้ว เส้นชัย อ๋ออีกรอบนึง โอเค รีบสักหน่อยรีบสักหน่อยเพื่อความเร้าใจ เพื่อ <laughs> ความเร้าใจจะแพ้เอาดิ แม่ทางมันไม่เหมาะกับการนี้เพราะว่าโค้งมันเล็กครับ จริงๆมันจะดิฟก็ดิฟได้แหละแต่แบบว่าคันข้างหลังมันจะแซงเอาได้ง่ายๆเลยเนี่ย รอบต้นแบบเหยียบมาเหยียบมาผมชอบมากเลย Subaru เนี่ย ตอนแรกอ่ะ เขาให้ผมเอารถอะไรวะ Ford Focus มาแข่งโคตรอืดเลยคันก็คันใหญ่ พอได้มาจับคันนี้รู้สึกว่ามัน แรงกว่ากันเยอะเลย เดี๋ยวอนาคตต่อไปเราจะเก็บเงินซื้อพวกแบบว่า แบบนึงครับ แลมโบอะไรอย่างงี้ครับมาเล่นบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับทุกคน นี่ตอนนี้เราก็เข้าชนะเป็นอันดับที่1นั่นเองได้ตังค์มา 12,000 ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ 12,000 เลยครับ <coughs> โอเค มีแค่นี้เหรออีเวนต์ แล้วอีเวนต์ไหนมันเป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องวะมันจะได้แบบ ไปแข่งแล้วได้ตังค์เยอะหน่อยคิดว่านะโอ้โหภาพกระตุกสักนิดนึง เดี๋ยวไปจัดเลยเดี๋ยวไปจัดเลยอ๋อมันยังไม่ได้ขึ้นรูปถ้วยแสดงว่าอันไหนที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปถ้วยแสดงว่าเรายังไม่ได้แข่ง โอเคจัดไปเลยแล้วกัน โอเคไม่ต้องตัดขี่ไปแบบนี้เลย เสียเวลาไม่ต้องตัดหรอก นะให้ผู้ชมดูกันแบบเรียวๆเลยนะกัน โอ้โคตรแรง อีกอย่างหนึ่งมันปรับเป็นความเร็วเป็นกิโลเมตรตรงไหนไม่รู้ผมหาไม่เจอว่ะทุกคนรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับ คือตอนนี้มันความเร็วมันขึ้นเป็น MPH อะไรเนี่ย คือพี่ไม่รู้ว่ามันวิ่งความเร็วที่เท่าไหร่ พี่อยากให้ปรับให้เป็นกิโลเมตรแต่ไม่รู้ว่ามันวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ไง มันปรับตรงไหน โอ้โหรถอะไรมาวิ่งกันเยอะแยะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มิตซูบิชิก็มา อันนี้อะไรฮะมิตซูบิชิเหมือนกัน น่าจะไปแข่งในรายการเดียวกันมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว ตัดไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน น่ะใกล้ถึงแล้ว โอ้โหเข้าโค้งดีมากช่วงล่างดีมาก เย้แล้วก็มาถึงแล้ว เสียงรถโคตรลั่นเลยผมชอบอ่ะ คือเกมนี้มันเป็นอิสระมากๆครับในการที่เราจะแต่งรถหรือว่าเอารถไปวิ่งเล่นอะไรหลายๆอย่าง มันอิสระจริงๆความสนุกของเกมนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ โอเค เราก็มาถึงจุดที่เราจะแข่งแล้วครับทุกคนโอ้โหภาพมีกระตุกนิดนึงขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเคจัดไปกับรายการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาให้มาแข่งก็แข่งอย่างเดียว รู้สึกว่าจะเป็นการแข่งแบบ ทางแบบเรลลี่หรือเปล่า การแข่งแบบอีเวนต์ ทางแบบแรลลี่จริงๆด้วย จัดไป น่าจะเป็น คนแข่งชุดเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด รุ่นเดียวกัน อย่าเบียดครับอย่าเบียดหลบนะครับรถแรงเขาจะแซง เบียดมาเบียดกลับไม่โกงเบียดมาเบียดกลับไม่โกงโอ้โหไอ้ครั้งนั้นก็เบียด นี่ไง <laughs> เข้าโค้งแบบ หักศอกกันเลย เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงโอ้โหจะแหกเอา รอบแรกไม่เป็นไรรอบแรกให้เขาตามไปก่อน แล้วเราไปแบบว่า เหลืออีกรอบสุดท้ายแล้วเราแซงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ไม่แรงหลบไปพี่ขอแซงหน่อยแล้วกัน โอ้โหโคตรมันโคตรเอาเรื่องจัด โคตรตึง เบรกเบรก โอ้โห อุ้ยต้องเข้าอันนี้ด้วยถ้าไม่เข้าอันนี้ไม่ได้ครับเราจะไม่ผ่าน ไอ้ไงโอ้โหเขาคงแบบขั้นเซียนเหมือนเรียนมา ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที โอ้โห เอาเรื่องมาละเห็นไหมบอกแล้วว่าพี่เนี่ยจะแซงแบบว่ารอบสองรอบสุดท้าย โอ้โหรู้สึกว่าตึงซะเหลือเกิน <laughs> ตึงซะเหลือเกิน ทางมันขับยากพอสมควรเลยเนี่ยนี่ไงเอาให้หมด บาริเออร์ เบรกสักนิดนึง อันนี้เป็นรถเดิมๆนะเนี่ยไม่ได้อัพอะไรเลยนะเนี่ยรถที่เขาให้มาเนี่ย บอกเลยว่าถ้าอัพมาเนี่ย น่าจะแรงกว่านี้ขึ้นอีกแบบเยอะอีกเท่าตัวเลยนะเนี่ย แค่นี้มันก็รอบจัดอยู่แล้ว โอ้มีสะกิดกระแพงนิดนึง เอาว่ะ เส้นชัยอยู่ตรงไหน เส้นชัยอยู่ตรงไหน เฮ้ยเราเข้าหรือเปล่าวะ น่าจะเข้าอยู่แหละ โอเคเข้าเส้นชัย โอ้โห เป็นไงครับฝีมือการขับรถระดับเทพโอ้โห ก็ได้ที่หนึ่งมาทำเวลาไปได้4 00.45เอาไม่ใช่ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน 9,000 โอ้ตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยมันดูไม่ได้ด้วยดิ
Right. Good news is you've made the cut for the Horizon Autumn season.
อ้าวอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ขอโทษขอไปท่านผู้ชมอ้าวรู้สึกว่าจะมีการปลดล็อกอีเวนต์ใหม่ขึ้นมาแล้วอันนี้คือบ้านใช่ไหม
Bad news, obviously.
คือเราซื้อบ้านได้เลยใช่ไหม อ้าว กด mark เราออกมาเฉย โอเคไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปเช็คดูก่อนครับแต่เราจะขี่ไปกันเลย ไปดูซิถ้ามีบ้านมาให้แล้วแสดงว่าเราต้องสามารถแบบว่า ซื้อรถคันใหม่ได้แล้วดิใช่ไหม โอ้โหดิฟออกถนน ยังไงล่ะสเต็ปการดิฟ โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชม3 กิโลเมตรเลย โอเคงั้นพี่ขออนุญาตตัดช่วงนี้ดีกว่าครับ หรือว่าไม่ตัดดีวะ โอ้ว่าเท่ หลบได้ยังไง <laughs> เอาให้มันหมดอะ เบรกไม่ทัน โอ้ทางตรงแบบนี้จัดเลยครับเหยียบมิดไมล์เลยดีครับรออะไรล่ะ โอ้โห เกือบหลุด โอ้มีเฉียดนิดนึง ปาดหน้าไปหนึ่งทีไหมล่ะ โอ้หลุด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  โอ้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  มันแรงเกินห้ามใจ แรงจริงๆรถแบบมันจะบินเลย โอเคโอเคถึงทางเข้าบ้านแล้ว อันนี้น่าจะเป็นบ้านเราโอเคไม่รู้เหมือนกันเราก็ดูก่อน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบ้านเราจริงๆหรือเปล่า เอาวะ
You're not gonna believe this. The film producers bought this house to use as a set,
ผู้ชม เราได้บ้านมา แล้วครับ แล้วราคาเท่าไหร่ 0 เหรียญ
but when filming wrapped, they just left it.
สงสัยให้ฟรีมั้ง
If you company.
แค่นี้เราก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเย้
Here's the keys.
จัดไปครับว้าว อุ้ย
This is where your threads are stored.
สามารถแต่งตัวได้ ด้วย
Your wardrobe is like
โอ้โหนี่ไงสามารถอัปเกรดแบบ
Here's engine upgrades if you're working under the hood.
เครื่องยนต์ อันนี้เป็นอะไรกองใช่ไหม เอ้ยแต่รถคันนี้รู้สึกว่าเขาจะอัพมาให้เราเต็มแล้วนะดูดิ เอายังซื้อได้อีก อันนี้ราคาเท่าไหร่ทำไมไม่ขึ้นโชว์ราคาหรือว่าใส่ได้เลยเอ้าใส่ได้เลย จัดไปสิครับรออะไรล่ะ เอาให้สุดทุกอย่าง อันนี้สุดแล้ว โอ้โหรู้สึกว่าเขาจะแต่งมาให้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย 4,000 จัดเลยสิครับรออะไรล่ะ รถมันจะแรงอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้ค่อยแต่งคลิปหน้าแล้วกันครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้กันก่อนดี
Most importantly,
กว่า
you can change
My Car นี่ไง My Car โอ้โหมีแค่2คันนี่ <laughs> รถพี่มีแค่ Impreza WRX STI กับ Ford Focus RS นั่นเองครับนะก็มีแค่นี้แหละ ราคา 50,000 เองในอนาคตต่อไปนี่รับรองว่าจะได้เห็นพวกแบบว่าโฟลารี่แมคคาลงแมคคาเรนแน่นอน แต่วันนี้ ขอพอไว้แค่นี้ก่อนครับทุกคนนะพอไว้กับBRZ เอาไม่ใช่ BRZ พอไว้กับ Subaru Impreza WRX STI ก่อนนะครับทุกคนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Forza Horizon 4 ใครอยากที่ให้พี่ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ช่วยกดไลค์พี่ถึง 200 ไลค์ทุกคลิปด้วยนะครับนะมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปนี้จนจบครับก็เดี๋ยวเอาไว้ต่อกัน EP หน้าเลยด้วยกันครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ